ที่เขาหินซ้อนหลายฝ่ายช่วยกันใช้เวลา สิบห้า ปี ที่นี่จึงเป็นแม่แบบช่วยชาวบ้านได้ ที่อื่นเลยทำง่ายขึ้น ต้องอดทนแล้วเป็นไงก็ได้ประโยชน์ ชาวบ้านมีความสุข เราก็สุข ที่นี่เมื่อก่อนปลูกมันสำปะหลังยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวนี้ดีขึ้น แต่ก็เย็นสบายดี เปลี่ยนแปลงไปมาก พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ป่าหาย น้ำแห้ง ดินเลว ก็พัฒนาได้ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับเป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาแห่งแรก ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานพระราชดำริ ให้ทำการฟื้นฟูสภาพของดิน เพื่อให้เกษตรกรสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน โดยใช้วิชาการในหลายๆด้านประกอบกัน เป็นการดำเนินการแก้ไขในลักษณะผสมผสานของหลายหน่วยงานแบบบูรณาการ หากปล่อยทิ้งไว้จะกลายเป็นทะเลทรายในที่สุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชดำริให้พัฒนาพื้นที่เขตพระราชนิเวศมฤคทายวัน และให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย อันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ แปดพันเจ็ดร้อย ไร่ ให้เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้านป่าไม้อเนกประสงค์ ศึกษารูปแบบการพัฒนาเกษตรกรรมที่เหมาะสม ควบคู่กับการอนุรักษ์ และปลูกป่าจัดหาแหล่งน้ำ โดยเน้นการปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูสภาพป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิม โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำริให้ดำเนินงานในรูปแบบป่าไม้หมู่บ้าน คือให้ราษฎรดำเนินการเอง เป็นเจ้าของเอง ปลูกป่าและบำรุงดูแลรักษาต้นไม้เอง วันนี้จึงสมแล้วที่ว่า ฟื้นดินคืนป่า พัฒนาคุณภาพชีวิต